กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านของ SRDG ตอนนี้กับเกม Resident Evil สี่ Remake Part ที่ หก นะครับผม มาลุยกันต่อเลย ต่อจากเมื่อกี้ อ่าไอ้หลุยก็เดินมา คนเดียว
Hey,
เฮ้
got a smoke?
มีบุหรี่ไหม
I do.
มีสิ
The kind you like.
เจ้ายี่ห้อไหนล่ะ
Now where's the amber?
อัมพันธ์อยู่ไหน น่าเสียดายมันไม่ได้อยู่ที่ผมตอนเนี้ย
Fortunately, it's not on me. And you really should be telling me
แล้วคุณก็น่าจะ ชมผมหน่อยนะ
what a good job I did.
ว่าผมทำได้ดีแค่ไหน
Busted my ass and managed to hide it right before I got caught.
ผมถูก จับ และต้องรีบ เอามันไปซ่อน ก่อนที่เราจะโดนจับตัวได้
Which
เพราะแบบนั้นไง
is why I'm still alive.
ผมถึงยังไม่ตาย เอด้านเอง
The deal was
ข้อตกลง คือ
we get you out of here when you deliver the amber.
เราจะพา นายไปจากที่นี่เมื่อนายส่งมอบอัมพันธ์ให้เรา
No amber, no protection, Luis.
ไม่มีอัมพันธ์ก็ไม่มีการคุ้มครองลุยส์
Such a stickler for details, huh, Ada?
ช่างเป็นคนที่ ละเอียด จริงๆเลยเอดา
Okay, then.
ถ้างั้นก็ ผมจะรีบไปเอามันมา
I'll go get it now. How about that?
แบบนี้เป็นไง
And I do have something else.
แล้วก็มีอย่างอื่นที่ผมต้องไปเอามาด้วยเหมือนกัน โอเคมาแล้ว
This is Roost.
นี่คือรูท
I've got some bad news, Condor One.
ฉันมีข่าวร้ายมาจะมาแจ้ง นะคอนเดอร์วัน
With the weather like this, the chopper can't make its approach.
สภาพอากาศแบบ นี้ เฮลิคอปเตอร์ลงจอดไม่ ได้
Can you stand by until it clears?
คุณรอจนกว่าอากาศจะเปิดได้ไหมขอปฏิเสธ
Negative. Too dangerous.
มันอันตราย เกินไป
We're gonna get out of here and find someplace safe.
เราจะไป จากตรงนี้และหาที่ปลอดภัย
I'm sorry. I wish I could do more to help.
ขอโทษเลยนะ ฉันน่าจะช่วยอะไรได้มากกว่านี้
Don't worry about it.
ไม่เป็นไร
We'll swim home if
ต่อให้ว่ายน้ำกลับบ้านเราก็ต้องทำ
Condor One out.
ถ้ามันจำเป็น คอนเดอร์วันเลิกกัน
Let's go.
ไปกันเถอะ
What's gonna happen to me?
จะเกิดอะไรขึ้นกับฉันงั้นเหรอ
Right now.
ตอนนี้เราคิดแค่เรื่อง
Let's just focus on getting out of here.
ออกไปจากที่นี่กันก่อนเถอะ
Yeah.
ได้
Right.
ได้สิ โอเค reload ให้พร้อม คาบไปได้บ้างวะเนี่ย เอ่อ กระสุนปืนพกละปืนพกจำเป็น ไป let's go เข้ามาในป่าลึกกว่าเดิมมั้ยเนี่ย พ่อค้าทำอะไรจ๊ะ เอาของกันแล้วกัน ฮึบ เศษเหล็ก กล่อง กระสุนปืน อะไรอีกเนี่ย สไนเปอร์
I have some new goods that might interest.
มีสินค้าใหม่ที่นายอาจจะสนใจก็ได้นะ คำแนะนำจากพ่อค้าเดินเล่นยามราตรี นายเคยเจอพวกหน้าขยะแขยงไหม พร้อมกับหนวดระยางที่งอกออกมาจากหัวมัน นอกจากพวกมันจะอันตรายแล้ว ยังตายยากมากๆอีกต่างหาก แต่ใช่ว่าจะไม่มีจุดอ่อนนะ พวกมันอ่อนแอต่อแสงสว่างจ้า อย่างแสงอาทิตย์ นั่นคือเหตุผลที่นายไม่เจอพวกมันในตอนเช้าอย่างไรล่ะ ดังนั้นถ้านายอยากจะเดินเล่นในยามราตรีแล้วก็จะเป็นการดีมากถ้าพกระเบิดแสงไว้ด้วย ให้ตายเถอะขนาดฉันก็ต้องยังพกติดตัวไว้ตลอดเวลาเลย นายสามารถสร้างมันเองได้ด้วยนะ แค่ต้องมาเรียนรู้สูตรการประดิษฐ์ที่ฉันขายอยู่ ถ้านายสนใจแล้วก็ แม่ ระเบิดแฟลช
Welcome. Got some rare things on sale, stranger.
มีของหายากซะด้วย
Your valuables won't do you much good in the grave.
สมบัติของนายจะไม่มีค่าอะไรเมื่ออยู่ในระบบหลองศพเออจริง ขายนี้แล้วกัน
Pleasure doing business with you.
อืม มีอะไรซื้อไหมเอ้ยอะไรออดกัน ขายปืนนี้เลยกัน ลูกซองไม้ ขายปุ๊บ
Thank you.
ได้ยัง อ่า ได้แล้วสองหมื่นแปด
Ah,
อ่า
that there's a real boomstick.
นี่มันคือไม้กายสิทธิ์เลยนะสหาย
It'll reduce your target to a bloody pulp.
มันเสกเป้า หมายของนายให้ กลายเป็นเศษเนื้อได้ ทันที จัดไป เงินหมด
Anything come back. Any
เงินหมดกันเลยทีเดียว โอเค เรียบร้อย อืม ซ่อมมีด
time.
พอปะวะ
Welcome.
ไม่พอ
Ah.
เซฟก่อน เซฟเกม อ่า ตรงนี้ ไป เราไปเถอะ กระสุนลูกซองหกนัด แต่ว่าตรงนี้เราเอาสไนด์ด้วยก็ดีนะ ผมว่ากระเป๋าพอปะวะ อ่ะ ปืนนี้แล้วกัน สไนไม่ถนัด มันผมเปิด เอฟ เอส อาร์ แล้วมันเบลอร์ เพิ่มการคุ้มกันให้แน่นหนา นี่คือคำบัญชาโดยตรงจากองค์เหนือหัวแซดเลอร์ เปลี่ยนพื้นที่ตรงหน้าให้กลายเป็นป้อมปราการ อย่าให้ใครหน้าไหนผ่านเข้ามาได้ ข้าพเจ้ายินดีเสียสละทุกอย่างเพื่ออุทิศแก่ อะไรวะเนี่ย แก่ท่านแล้วกันนะ ลองผ่านตรงนี้ไปนะ ซึ่งตรงนี้จะได้บูทหน่อย
We've got company.
เรามีปัญหาแล้วล่ะ
Moving.
ไปต่อเรื่อยๆ
Quietly.
แต่เงียบเข้าไว้ เข้าใจนะ
Okay.
โอเค จะพยายาม เห็นไหมเนี่ย เห็น เห็นเหรอ
Doing this.
มันแจ้งเตือนแล้วว่ะ วิระเบิดไฟ ออกก่อน แอชลี่ ใคร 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 อย่ายุ่งกับแอชลี่นะเว้ย เออ วิระเบิดไฟ โดนพวกตัวเองไป ไปแม่ง วิระเบิด อันนี้น่าหงุดหงิดว่ะ ถอยก่อน ถอยก่อน
Ashley!
แอชลี่กูดาวเลย ไปหนึ่งนะแอชลี่
Not bad, right?
ลุกขึ้นมาก่อน
Okay?
เอ๊ะเหี้ยระเบิดไฟ ถอยก่อน น่ารำคาญว่ะ ต้องยิงก่อนอะกระสุนหมดอีก อีพาก้าก็มา อีเวนข้างบนนี่ก็ไม่ยอมตายสักที แก่เอ้ย ตายยัง แม่งไม่ยอมตาย มีอีกตัวหนึ่งตรงนู้น ดึงให้โดนมือมัน เออ เผาตัวเองไป แม่โคตรวุ่นวายเลย อ่า ก่อนอื่นเปิด เอ ไอ ให้มันขั้นสูงเลยแล้วกัน โอเค เลื่อนขึ้นเยอะ ไป เปิดหีบ หีบหนี Let's go bro กระสุนปืนพก ระวังกับดักด้วย หืม เก็บก็ไม่หมด ไอเวน นี่กับดักหนึ่ง เงินแปดสามร้อย วิเกือบเหยียบ เบรกไม่เกือบเบรกเกือบไม่อยู่ โอ้โหของเพียบเลยว่ะ เอาดีแจกอย่างเยอะ รีโหลดซะ อ่า ยัดให้เต็มเดียว ต่อไป ที เอ็ม พี ไป หยิบพกขึ้นมา ครับ เออ อะไรดี พกแล้วกัน ผมชอบใช้พก แล้วก็เหลือก็ ที เอ็ม พี ด้วย รีโหลดซะ ให้เต็ม แล้วก็ไป ข้างหน้ามีอีกป้อมหนึ่ง หรือเปล่า ใช่ด้วย มัน มันสร้างกันเองเหรอ พวกชาวบ้านพวกนี้มันสร้างเองมั้งเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงก็เกินไป นี่หนึ่งตัวนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเดินติดอะไรเมื่อกี้ ชิบหาย ไอ้ชิบหาย งอกซะด้วย ไปแม่งเฮ้ย ตาย แม่ เดินติดกล่อง โดนเลย ไม่มีแล้ว ไป ไปแอชลี่ ไปกันเถอะ ชืบ ทางนี้ มีใครไหม
Sure is quiet.
เงียบมากเลย อันนี้ต้องหา เหมือนจะต้องหาอะไรมาหมุน ใช่แล้ว
It looks like I need something.
ดูเหมือนฉันต้องใช้อะไรสักกี่อย่างอะนะ มันจะมีชาวบ้านหนึ่งตัวมั้งอยู่แถวๆนี้ ข้างบน หนึ่งตัว ชัวร์ อย่าบอกนะรู้ตัวไอสัตว์ อย่าเพิ่งอย่าอย่ารู้ดีดิ
Spread out.
ถอยไป เราต้องจัดการ ตาย แต่ทางซ้ายเมื่อกี้เหมือนเห็นตัวหนึ่ง ไม่รู้มันเห็นเราหรือเปล่า แอชลี่มานี่ ไอสัตว์เดินมาทำเหี้ยอะไร เออ เดินมาทำไม เดินมาก็ตายสิ ตาย ไอ้เวน อืม แหมจิ้มทะลุไม่ได้ น่าเสียดายจริงๆเลย นี่ต้องเข้าไปข้างใน
Come on.
ตามมา
No problem.
โอเค ต้องขึ้นด้านบน มีทางเดียวเท่านั้นที่เราจะรู้ สมุนไพร โอเค สามสี ชื่นใจเลย ระเบิด เราจะเจอศึกหนักข้างหน้านะ เราต้องเตรียมตัว ไป ให้แอชลี่เข้าไปแอบในตู้ เราต้องลงไปข้างล่าง
Stay here.
รออยู่ตรงนี้นะ อะไรนะ
Okay.
โอเค ก็ต้องอยู่ข้างในสิจ้าแม่ยาหยี ถ้าไม่อยู่ข้างในหนูจะไปไหน อ่า ได้ของมา ไป ลงด้านล่างกัน ชึบ ล็อก ไอเวน
Ah, it's locked.
สเปรย์ ไม่น่ามีอะไรละ ไป เก็บคานเวียงมัน ชึบ อ่า เรียบร้อย มาแล้ว เดี๋ยวก็จะตีลังกาหลบแบบหล่อเท่
Great.
เยี่ยมเลย เราต้องเจอกับอีกสองตัวนี้ แต่มันเรื่อยเลย
Sorry,
โทษทีนะไม่อยากรู้ว่าเป็นของเธอน่ะ
realized it was yours. I am flattered, but I'm a one-legged kind of guy.
มา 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 เออ มา เฮียเอ้ยกระสุนหมด แม่งมั่วแล้ว เราต้องออกข้างนอกนะอยู่ข้างในไม่ปลอดภัย ถอย อย่า อย่ามาซึงึกซิงิกอยู่นี่แทงไม่ทันอีกเฮ้ย ขึ้นด้านบนก่อน ตั้งรับจากด้านบน ปั่นมั่วเลย ระเบิด เอาไป เอาอุ้ม มีมี ถอยก่อน ตายไหม อุ้ยเมื่อกี้อะไรวะ มันบ้าแล้วมันบ้าแล้วมันบ้าคลั่ง มีดมีดมีดแทงตายไหม ต้องตายนะ หุย ไอ้เหี้ยมาไงเนี่ย ไอ้เวร หืม มายังไงเหี้ยนี่กายล่างชัวร์ หุยถอยก่อน ไปคู่ ตายไหม ตาย ไม่ยอมตายแล้ว reload ซะ แอชลีย์ออกมาทำไมเนี่ยยังไม่ได้กดเรียกเลย แม่รีบจังนางหนู อืมค้าเป็นกระสุน ที เอ็ม พี ก่อน ได้ใช้บ่อยอยู่ หมดละ ตรงนู้นมีเศษเหล็กหรือเปล่า กระสุน ที เอ็ม พี โอเคไปได้ เรียบร้อยละ หมุนซะ
Are you hurt?
คุณบาดเจ็บไหม
No, I'm
ไม่ ฉันไม่เป็นไร คิดว่านะ
You did well back there.
ที่ผ่านมาคุณทำได้ดี
Seems this isn't the first time.
ดูเหมือนว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณเคยวิ่งหนีจากพวกคนบ้านะ
Can't tell if that's meant to be a compliment.
ไม่แน่ใจว่านั่นคือคำชมหรือเปล่านะ โอเค ไป มาเลยแอชลี่ เออ สปอนเซอร์ที่ดูอยู่ก็อยากติด อยาก อยาก support ผมก็ ทักมาได้นะครับ ต้องการสปอนเซอร์มากเลย ทำมาหลายปีแล้ว ยังไม่ดังสักทีเลยช่องผม อึ๊บ ระเบิดแฟลช กระสุนปืน ซอง reload ซะ จิ้ม ไป ด้านหน้าต้องได้เจอตีน
All right.
เอาละ
Come on.
มาเถอะ
Okay.
โอเค น่าโดนจับแอชลี่เออ ไม่เป็นไรแม่งโคตรนิ่งอ่ะ อืมตบลีออนกูเป็น ของเล่นเลยเฮียลีออน วิญญาณของเจ้า ต้องได้รับการชำระ แม่งดัดเหล็กเหมือนดัดแบบเหมือนดัดไม้แขวนเสื้อเลยไอ้เหี้ย มาเถอะลูกเอ๋ย แอชลีย์วิ่ง จะอยู่ทำไมล่ะวิ่งสิ
Hurry!
ถอย ถอย ลีออน
Don't worry about that.
ไม่ต้องสนใจพวกมัน รีบเดินมาเร็วเร็วเร็ว ไป โอ้ยเหี้ย ถอยโอ้ยแม่งมาจับกู วิ่งเร็ววิ่งเร็วมันตามหลังมาแล้วแอชลี่เร็วๆสิ เพื่อจะระเบิดสะพานออกซ้าย สะพานนั้นทางนี้ แอชลี่โอ้เรียบร้อยเลย ไม่เป็นไรนะฉันติด วิ่งมาแล้วเราต้องรีบไปเออ เรียบร้อยสะพานไม่แข็งแรงมึงล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ย ฉันไม่เป็นไรแล้ววิ่ง ร้อย
Close.
เกือบไปแล้ว แหม่ ยืนยิ้มส่งยิ้มหวานให้ ประมาณแล้วแบบเดี๋ยวมึงเจอกู ไม่เจอหรอกชาตินี้อย่าได้เจอกันอีกเลย ไปแอชลีย์ กระสุน
Listen,
ฟังนะ
you're the one he wants.
หมอนั่นต้องการตัวคุณ
We see him again,
ถ้าเราเจอเขาอีก
run.
คุณต้องรีบหนี
What about you?
แล้วคุณล่ะ
I'll do my job.
ผมจะทำหน้าที่ผมเอง อืมแจกของเยอะซะด้วย
You
ตัวนายมีกลิ่นต่อสู้นะสหาย ธรรมดาน้องเอ้ย ผ่านเหี้ยอะไรมาบ้างก็ไม่รู้เนี่ย เป็นกระสุนลูกซองแล้วกันน้อยอะไรกัน อืม ห้าสมบัติ ใส่ได้แค่ก้อนเดียว
Welcome. What can I interest you in?
มีอะไรให้ซื้อไหมเนี่ยแลกเปลี่ยน อ่านี่ไง อันนี้อ่ะซื้อนี้กันเอามาใส่อัญมณี ชึบติดตั้ง อ่าสามเหรียญ สองหมื่นสี่ลำลำ
Back. Welcome.
ขาย ชึบ
A deal well struck.
ขาย อันนี้ยังขายไม่ได้เพราะยังไม่ครบ สี่หมื่นสอง อ่านี่ขายไป
Not bad.
ชึบ อันนี้ขาย
Well, well, I can certainly do something with this.
สไนไม่ได้ใช้ เลย
Anything else I can help you with?
อื มซ่อมมีด
Good luck to you, stranger. Try that on for size.
ลูกซองดาเมจมา
This kind of work is about finesse, stranger.
ความเร็ว reload
Little bit goes a long way.
ปืนพกหน่อย สวย
You'll see.
ไลออดกัน ไม่มีอะไรละไป
Don't get yourself killed now.
เดี๋ยวโดนฆ่าตายซะก่อนละ ไม่ตายหรอก เซฟ ไปไปลุยกัน ข้างหน้าจะได้เจอกับเมนเดส ไม่ใช่ดิ มันชื่ออะไร บิ๊กชีส ผู้ใหญ่บ้าน เอาม เรียบร้อย แม่งแรงโคตรเยอะเลย ยิงไม่เข้าซะด้วย ยังไง
Cease your pointless struggle.
เลิกดิ้นรนไร้สาระสักที เจ้าสละร่างของเจ้า
Abandon
เพื่อประสงค์ของพระเจ้า
the
พระเจ้าซะ พระเจ้าเหรอ แกเป็นนักเทศน์ที่ห่วยแตกมากเลยรู้ตัวไหม แหนมีการหยิบหมวกซะด้วย โอ้ พระผู้ทรงอำนาจ
me the strength
จงมอบพลังให้แก่ข้า เพื่อทำลายศัตรูของพระองค์ ไอเวนตะไลเอ้ย
Ashley, run!
แอชลี่หนีไป โอเค ถังน้ำมันไปแม่ง แล้วเจอกันใหม่ อืม ระเบิด ตายไหม ไม่ตายหรอกนะ พระองค์ ขอบคุณสำหรับพรศักดิ์สิทธิ์ เย็ดเค มาเป็นหนวด ไอ้เหี้ย โคตรทุเรศอ่ะ
Should know you were one of us.
คือทันไหม ต้องทัน ยายายาด่วน อุ้ย ยิงใส่ตามัน เออ มีดหัก ลบ สวย อุ้ย แพรรี่ แล้วก็ยิงมัน ยิงลูกตามัน แพรรี่ โอ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย แพรรี่ แม่ ไอ้หนุ่ม แทงมัน เลียน เออ
That had to have done something.
ต้องทำอะไรสักอย่าง เออ รู้แล้ว ขึ้นก่อน ไม่โดน Reload ไม่คิดว่าเจ้าจะโง่เขลาได้ขนาดนี้ไม่โดน กูรับได้ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ลบปึ๊บอ่า ยิงแล้วก็ยิงอีกแล้วก็ยิงอีกแพรรี่ ไอ้คนนอกรีดเหรอมึงกล้าพูดกูนอกรีดเหรอไอ้น้อง แทงแม่งเลย โอ้ยตัวขาดครึ่ง ไม่ตายหรอก นะ มันเหมือนแมงป่องเลย แมงป่องอะ ตัวบักใหญ่เฮีย
Your tap dancing days are over.
โอ้ยเฮียติดไฟ กระสุนกระสุนกระสุนเอ้ยหลบหลบไม้ ปืนพกอย่างเยอะเลย ถังน้ำมัน ระเบิดใส่มัน เอาคืนไปซะไอ้เวน ลบปึ๊บเออ ระเบิดดิจิตอล เฮียมาอีกแล้ว อืมโดดทัน ชิบหายแล้ว เออหลบได้ เฮียมัน บินมาใกล้ ขึ้นก่อน
Nimble son of a bitch.
สารเลวเว้ย อะไรถังน้ำมันไหมถังน้ำมันกูก็ยิงอัดแม่ง ตายสิวะ เฮียมันบินมาแล้วมันบินมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โดน ไปไหนละ ตายสิวะ เฮ้ยกระโดดหลบ
Running out of options, huh?
ตายสิวะไอ้เหี้ยตายยากจัง เฮ้ย หลบ อืมกูหลบได้แทงแม่ง ตายสิ เร็วเกินไปเจ้าหนู เร็วเหี้ยอะไรมีดกูเหลือไหมไม่เหลือแล้วจ้า ฮึบหลบ ตายสิ ตายตายไหมมึงจะตายไหม ตายยากตายเย็นเหลือเกิน ฮึบ เออหลบได้ แต่กูติดไฟ ฮึบ โอ้โดนเต็มเต็มอันนี้หลบไปได้ ตายแกต้องตาย กูไม่อยากตายโว้ย โอ้โดนอีกแล้วดอกนี้ กินยาก่อน เฮียจะตายแล้ว โอ้ยมันปลาถี่ขึ้นนะเนี่ย ตายสักทีไอ้เหี้ย หลอดสัตว์เลอ ตายซะไอ้เหี้ยพูดมาก แล้วลูกตามันก็ไหลออกมา อี ลีออน แอชลีย์มาตามหานะฮะ นี่ครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ครับเชิญตัวแอชลีย์ ลีออนเร็วเข้าที่นี่ใกล้จะถล่มแล้ว โอเคขอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ดวงตาของเมนเดส
Give my regards to your
ฝากทักทายพระเจ้าของแกด้วยนะ แป๊บนึงนะขอสำรวจว่าลืมของอะไรหรือเปล่านี่ไง รอก่อนรีบเหรอฮะ วิไฟเฮีย ไป ลีออนเร็วเข้าอึ๊บ ไฟติดตัว
You're welcome.
ด้วยความยินดี
Thanks.
ขอบใจนะ แต่ ผมบอลทั้งคู่ซะด้วย
This fire's bound to catch their attention.
ไฟที่นี่จะล่อความสนใจพวกมันมา
Let's keep moving.
รีบไปกันเถอะ
Uh, Leon, I'm not gonna turn into
เออลีออนฉันจะไม่กลายร่างเป็นแบบพวกนั้นใช่ ไหม
I won't let that happen.
ผมจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นแน่นอนผมสัญญา
I promise.
มันก็ฝั่งตรงข้ามยิงเลยแล้วกัน ไป ข้างหน้าก็จะเข้าสู่ปราสาทแล้ว ปราสาท แน่รถคันนี้ถ้าเกิด original นี่มันจะฉี่มาชนเรานะ ปราสาทปราสาท อ้าวอะไร ประตูปราสาทโดนยกฮะเหมือนมีคนดูเรา อยู่
What's going on?
เกิดอะไรขึ้นกันแน่
Well,
งั้น
at least you don't have to worry about being followed.
อย่างน้อย ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องโดนตามล่าแล้วล่ะ
Come on.
มาเถอะ